สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีชาว seedspace ทุกคนนะครับ ผมดีเจบิ๊กครับ
ผมเลิฟนะครับ
ครับ วันนี้เราสองคนนะครับก็มาเป็นพิธีกรนะครับ งาน Helping Hands Concert by MCOT นั่นเอง
ก็วันนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับ ยังมีดีเจเดย์ดีเจดอสนะฮะแล้วก็ศิลปินมากมายเลยนะ
ใช่แล้วนะครับ โอ้โหศิลปินนี่แบบเพียบนะครับ รับรองว่าก็เดี๋ยวมามอบความสุขให้นะครับ นอกจากจะมีคอนเสิร์ตบนเวทีแล้วนะครับก็ยังจะมีการเปิดรับสายโทรศัพท์
ครับผม ครับ
บริจาคเงินนะครับ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยทางไม่ว่าจะเป็นทุกๆจังหวัดเลยนะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เป็นงานดีๆนะที่เราก็อยากจะเหมือนเป็นจุดเล็กๆคนเล็ก ๆ คนหนึ่งอะนะแต่ว่าคิดว่าเราก็น่าจะช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่แบบจังหวัดเดียวแล้วมันเยอะมากเลยที่โดนอะไรแบบนี้ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าชาวseedspaceครับใครที่มีพลังอะสมมุติว่าคุณอยากจะช่วยเป็นทรัพย์สินก็
ครับ
บริจาคได้ หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าอยากช่วยเหลือจริงๆนะลงแรงกันก็มาที่บริษัทอสมทของเราที่ช่อง 9 นะพระราม 9
ใช่แล้ว นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับ เข้าไปติดตามได้ที่ www.thaiflood.com นั่นเองนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตนะอุทกภัยครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ คนไทยสู้ๆครับ
ครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าเราไป ดูภาพบรรยากาศในงานดีกว่านะบิ๊ก
ครับ ก็เป็นศิลปินนะครับ รับรองว่าเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับผมเอกค
ะ
ะ
รับ
แต๋วค่ะ
ฝนนะคะ
เราทั้ง 3 คนพิธีกรจากรายการ Nine Entertain นะครับทาง Modern Nine TV ฮะก็อยากจะให้กำลังใจนะครับส่งความรู้สึกนะครับไปถึงทุกๆคนเลยทั่วทั้งประเทศไทยที่กำลังประสบภัย
ค่ะ ค่ะ น้ำท่วม
น้ำท่วมอยู่นี่นะครับผมกำลังใจนะฮะจากพวกเราแล้วก็พี่น้องคนไทยทุกๆคนนี่นะครับผมส่งไปถึงทุกคน
ค่ะ
นอกจากกำลังใจแล้วก็คือความช่วยเหลือในรูปแบบทุกๆ รูปแบบที่พวกเราสามารถทำได้นะฮะไม่
ใช่ค่ะ
ใช่
ต้องกังวลอะไรนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปเองจริงๆนะ
ใช่เข้มแข็งไว้นะคะ
ใช่ค่ะ เข้มแข็งไว้สู้ต่อไปนะคะ เพราะยังไงแล้วแบบคนไทยด้วยกันยังไงเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ปัญหาอะไรขึ้นมามากมายนะคะ เข้มแข็งไว้ค่ะ
ยิ้มสู้ครับยิ้มสู้
ค่ะ
สวัสดีชาว seedspace นะคะติ๊นานะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในงานHelping Hands Concert นะคะ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะ จากการน้ำท่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆภาคใต้หรือว่าจะอยู่แถวภาคอีสานของประเทศไทยนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยติ๊นาคิดว่า สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดตอนนี้คือกำลังใจที่พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถส่งให้เขาได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเราจะทำได้ในฐานะของคนไทยด้วยกันเนี่ยก็คือ อำนวยความสะดวกให้เขาในเท่าที่เราทำได้โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนนะคะพี่นาเชื่อว่าอันนี้พี่นาเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน คนละนิดคนละหน่อยรวมกันแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับพวกเขานะคะการที่เราจะมาบริจาคกันหรือว่าจะนำสิ่งของไปบริจาคให้พวกเขานะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารแห้งหรือแม้กระทั่งช่วงนี้ซึ่งกำลังเข้าหน้าหนาวนะคะก็ เสื้อผงเสื้อผ้าหลังจากที่มีเรื่องราวอย่างนี้แล้วติ๊นาเชื่อว่าจะต้องมีสิ่งดีๆกลับมาหาทุกๆคนค่ะสู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ นิโคลเทริโอนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่คอนเสิร์ตนะคะ Helping Hands Concert by MCOT นะคะ ก็มีศิลปินมากมายเลยค่ะ ที่มาร่วมมือร่วมใจนะคะ ที่จะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เราก็พยายามจะทำทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างจริง ๆนะคะ เพื่อช่วยผู้ประสบภัยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ใต้ตึกของช่อง 9 นะคะ ก็ทุกท่านเนี่ยสามารถบริจาคสิ่งของหรือเงินได้ทุกเวลาเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกท่านที่ประสบภัยอยู่เนี่ยต้องการอย่างมากเลยนะคะ คืออาหารแห้งนะคะ ของใช้ ที่จำเป็นนะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็บริจาคกันเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้วิศรัตน์นะครับ ยังไงก็ขอสวัสดีชาว seedspace ด้วยนะครับ ยังไงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในเวลานี้นะครับ ยังไงขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ แล้วก็คนไทยทุกคนนะครับรวมถึงพวกเราศิลปินแกรมมี่ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจเล็ก ๆ ให้กับพวก ที่ประสบภัยอยู่นะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปได้เร็วๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาว seedspace นะครับผมนะฮะตอนนี้ผมดีเจบาร์นะฮะอยู่กับพี่ป๊อปนะฮะแคลอรี่ บลาบลาพี่วิน แล้วก็เป๊กผลิตโชคนั่นเองนะครับผม
ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรสำหรับปีนี้นะที่เราเจอ
ครับ
อะไรขนาดนี้มาตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีแบบนี้นะ แต่ว่าเราเองก็เชื่อว่ามันคงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ครับ
มันคงจะไม่มีอะไรที่ หนักหนากว่านี้เกิดขึ้นมาอีก แล้วผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยด้วยความที่มันเป็นคนไทยทุกอย่างมันจะ soft ลงได้มันทุกอย่างมันจะดูง่ายขึ้นได้
ครับ
ก็อยากจะให้เราช่วยเหลือกันนะฮะแล้วก็คนที่อยู่ในปัญหาตรงนั้นจริงๆก็ ใครที่มีกำลังช่วยเหลือคนแก่ได้ก็ช่วยเหลือคนแก่ช่วยเหลือเด็กอะไรได้ให้ดูคน
พวกเราก็ เป็นตัวแทนในการรับบริจาคอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็บริจาคด้วย
ก็ถือว่าเอาเขาเรียกว่าเอาหน้าที่การงานของเรานะฮะมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเป็นศิลปินนะครับก็สามารถใช้ผลงานหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยมาร่วมรวบรวมเขาเรียกว่าเงินทุนบริจาคได้นะครับ
เพื่อสมทบทุนในการฟื้นฟู
ครับ
แล้วก็ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยนะครับเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ทุกคนมากันเต็มเลยนะครับ ก็จะมาช่วยเหลือทุกคนนะครับ ให้ทุกคนแบบว่า แบบบรรเทา
ใช่ครับบรรเทาความทุกข์
ยังไงก็ นะครับสู้ๆนะครับ พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ครับ